นี่ก็สวัสดีเพื่อนๆในช่องกระท่อมใบไม้เมาทุกคนนะครับ นี่นะครับวันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับ การที่เราปลูกกระท่อมนะครับ แล้วก็เราไม่ได้ฝังตอแบบจมดินนะครับ ทุกคนนี่ดูนะครับ การที่เราไม่ได้ฝังตอแบบจมดินนะครับ เพื่อนๆมันก็จะมีลักษณะที่เป็นตีนช้างแบบนี้นะครับ นี่ก็มาตอบคอมเมนต์ด้วยนะครับ นี่ก็มีน้องทักเข้ามาถามนะครับ ว่าผมปลูกกระท่อมแบบเนี้ยแล้วก็จะฝังตอมิดดินหรือว่าจะให้ตอโผล่ดีนะครับ นี่มันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราฝังตอไม่จมดินนะครับ มันก็จะมีลักษณะที่เป็นตีนช้างแบบนี้นะครับ นี่เป็นต้นเสียบยอดนะครับเพื่อนๆ อายุก็ประมาณ 10 ปีนะครับ ดูนะครับความใหญ่โตมโหฬารนะครับเพื่อนๆ ฐานรากนี่ชับเลยนะครับ นี่ขนาดเป็นตอที่ฝังไม่จมดินนะครับ แต่ผมจะให้ดูนะครับ เมื่อตอที่เราฝังโผล่ดินมาแบบนี้นะครับ ส่วนที่ยังเสมอดินนะครับเขาก็จะแตกรากออกมานะครับ เพื่อนๆ นี่ดูนะครับ เสมอดินอยู่ตรงไหนนะครับ รากตามันก็จะแตกรากตรงนั้นเลยนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดเราฝังมิดตอนะครับ ฝังมิดแบบนี้ตามตรงนี้มันก็จะมีตารากออกมาอีกนะครับ นี่มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของทุกคนด้วยนะครับ ว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับ สมมุติถ้าเกิดเราเสียบสูงความสูงขนาดเสมอหัวเข่าแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะฝังให้มิดตอนะครับ มันก็จะไม่ค่อยโอเคนะครับ แบบนั้น นี่ <laughs> แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าให้ฝังแบบมิดตอดีกว่านะครับ ถ้าเกิดเราฝังมิดตอนะครับ คิดดูนะครับ นี่ช่วงที่โผล่ขึ้นมานะครับ มันจะแตกตารากขึ้นมาอีกนะครับ เพื่อนๆ แล้วมันจะทำให้ต้นของเราสมบูรณ์ยิ่งกว่าเดิมนะครับ ยิ่งรากเขาเยอะเขาก็จะมีความสมบูรณ์ที่มากขึ้นด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะพาไปชมต้นใหญ่ ๆ นะครับ อายุหลาย ๆ ปีที่ทำการฝังมิดตอนะครับ เพื่อนๆ ไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นเจ้าต้นนี้เลยนะครับ เจ้าต้นนี้เป็นต้นเสียบยอดเหมือนกันนะครับ แต่ได้ทำการฝังมิดตอนะครับ และก็พอเวลาผ่านมาเนิ่นนานนะครับ มันก็จะมีดินอะไรที่ตามหน้าดินนะครับ โดนน้ำชะล้างออกไปบ้างนะครับ แต่ก็จะเห็นได้เลยนะครับ ว่าต้นนี้เป็นการฝังมิดตอนะครับ เพื่อนๆ นี่ถ้าเกิดเราฝังมิดตอนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ รากของเขานะครับ <laughs> นี่เป็นเส้นรากใหญ่เลยนะครับ มันก็จะมาแตกตรงตอนะครับ ที่เราได้ทำการฝังมิดนะครับ เพื่อนๆ นี่มันก็จะเพิ่มชั้นรากของเขานะครับ มันจะทำให้ต้นของเรามีรากที่เพิ่มขึ้นนะครับ นั่นก็หมายถึงว่า ต้นของเราก็จะ โตเร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับนี่ต้นเขามีรากมากนะครับ การที่รากมากก็หาอาหารได้เก่งนะครับ และอีกอย่างนะครับผมเคยมีประสบการณ์นะครับทุกคน ที่แบบว่าฝังตอนะครับแล้วก็ ฝังแบบตื้นๆนะครับเพื่อนๆ พอฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับต้นอายุ1 ปีกว่านะครับ พุ่มก็ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่มันก็เกิดอาการต้นจะล้มนะครับเพื่อนๆต้นโคลนนะครับเมื่อเกิด ฝนตกหลายๆวันติดต่อดินชื้นดินแฉะแบบนี้นะครับและมีลมกันโชกนะครับเพื่อนๆ ต้นของเราก็มีการเอ็นนะครับโอนเอ็นเลยนะครับต้องหาไม้มาค้ำนะครับ นี่ ผมแนะนำให้ฝังลึกๆนะครับ ชั้นหน้าดินนะครับความลึกนะครับเพื่อนๆขุดเคียมหัวเขาก็มันยังอยู่ในชั้นหน้าดินอยู่เลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตดูไหมครับเห็นเวลาแมคโครเขาตักหน้าดินแดงขายนะครับเขาตักกับงวงแมคโครนะครับเพื่อนๆตักกับปุ้งกี่แมคโครนะครับลึกประมาณนั้นมันก็ยังเป็นหน้าดินแดงอยู่เลยนะครับเพื่อนๆคิดดูเอาเองนะครับ นี่ การที่เราฝังมิดตอนะครับมันจะดีนะครับ อันดับแรกก็คือว่าได้รากเพิ่มนะครับเพื่อนๆ ได้รากเพิ่มขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ นี่เพราะว่าตามตอกระทุ่มเปลือกกระทุ่มนะครับมันจะมีตาที่เป็นตายอดแล้วก็ ถ้าเกิดมันอยู่ใต้ดินมันก็จะกลายมาเป็นตารากได้เลยนะครับเพื่อนๆ มันก็จะแตกมาเป็นรากนะครับ นี่ข้อดีนะครับของการฝังมิดตอ แล้วก็ควรจะฝังให้ลึกนะครับประมาณ30 เซนนะครับเพื่อนๆเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะว่ากันนะครับเวลามันโตนะครับเพื่อนๆเวลาเขาโตขึ้นนะครับทุกคน เวลาดินเอือดดินชื้นอะไรแบบนี้นะครับต้นก็จะสามารถ ทนทานนะครับ ยืนต้นอยู่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นเพาะเมล็ดหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ถ้าเกิด ฝังตื้นๆนะครับเพื่อนๆล้มได้หมดเลยนะครับ นี่ไม่จำเป็นว่าจะมีรากแก้วหรือไม่นะครับ เป็นต้นชำต้นอะไรก็ตามแต่นะครับถ้าเกิด ฝังตื้นนะครับ ลมพัดนะครับเอาไม่อยู่แน่นอนนะครับเพื่อนๆนี่ โอเคนะครับวันนี้ผมก็ นำสาระเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนกันนะครับ นี่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กดกระดิ่งให้ช่องกระท่อมใบไม้เมาไว้ด้วยนะครับ นี่มีสาระอะไรดีๆเดี๋ยวผมค่อยมานำเสนออีกนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บายบายครับผม